เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
ปี อิงมาฟังนี่จะเห็นตาเขารับปี
เอ๊ะ เออเออนอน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 อ่ะอี พี่ป่าตา เอ๊ะ
เอาตาไม่ได้หรอกเดี๋ยวเป็นเชื้อโรคเข้าตา
แป๊บเดียว
ไม่ไม่ดีไม่ดีไม่
เอ๊
ดูเขาดูเขาดู
ะ
ปล่อยปล่อยปล่อยน้องไปดูดูดู
เจ็บหลัง โอ้โอ้แต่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 โอ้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 ไม่ใช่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 โอ้ เอ๊ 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 สงสัยเอ๊ นอนมานอนไปละเออเอ๊ เอ๊ เอ๊
โอ้นอนลูก นอนนะ นอนนะลูกนะ โอ้
เอ๊ ทำปากตาม เอ๊ อืมอืมอืม นอนให้สะดวก โอ้
ไปโขกแล้วเมื่อกี้โขก
รักดูเด็กรัก ดูความรักพ่อลูก อืม อันนี้อันนี้สีเนี่ย
โอ้
โอ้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 ตึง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  โอ้ยไม่ต้องไปโกรธเขาโกรธเขาทำไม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 
ทำไมทำไม อ่ะนอนนอน อ่ะนอนนอน อ่ะไม่นอนแล้วอ่ะ
ไม่นอนละ
อ่ะนอนแล้วโอ้ พุงยุบยุบอ่ะ โอ้
โอ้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  โอ้เออโอ้อมอมเอ๊
แม่กล่อมสองคน
เอ๊ เกือบสองคนแม่
แม่จะกินนม
โอ้โอ้จะกินนมไม่ได้สิ
โอ้
โอ้ โอ้โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้โอ้โอ้ไปไหนไปไหน
อ่ะมานี่มา
บ๊ายบาย
มาเนี่ยมา มานอนเนี่ย
โอ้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 อ่ะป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 ะเอ๊
อะไรอะไร อะไร
ไม่จะนั่งเลยเอ้ย เอ้ยเอ้ย ยังไงลูก
นี่มา โอ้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 เอาลุกลุกลุก
เออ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 โอ้พี่จับตั้งจับตั้งโอ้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 
โอ้ไม่อยากนอนโอ้ไม่อยากนอนอ่ะอ่ะอ่ะไม่อยากนอนอ่ะอ่ะอ่ะ
ตึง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 กันแล้ว
อ่ะมองเลย
ใครกัน
มองหาใคร
มองหาใครกันลูก
มองหาแม่ซื้อเหรอ แม่ซื้อไล่ออกไปแล้ว
โอ้ยจะนอนจะนอน
โอ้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 
พี่จับพลาดแล้วลง
โอ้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 ลูกโอ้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 ไม่อยากนอนโอ้ไม่อยากนอน
โอ้ปะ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  โอ้เอ๊
อ่ะนอนนี่นอนนี่อ่ะอ่ะนอนนี่
ไม่เอาเหรอเอ๊ะโอ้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 อ่ะอ่ะเต็มที่ อ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
จะเฮ้ยสีต้องทำเสียงนุ่มนวล
อะไรจ้า ฮะ
ยังไง
ลุกไปลุกไป
อึดอึดแล้วอึดแล้ว
ลุก
ไม่ได้ไม่ได้โอ้โอ้โอ้อ่ะนั่งนั่งนั่งเออแม่เอานั่ง ฮะ อ่ะนั่งอ่ะนั่ง อ่ะคุยกันไหม
ชอบนั่งอ่ะ เอาอะไร
เออ
เล่นไพ่กันไหม แจกไพ่เลยไหม
ยังไงยังไง อะไรอะไรลูก อะไรลูก
หายใจแรง
ใช่ไหมโอ๊ย
เล่นอะไรเล่นอะไร เล่นอะไร
อะไรดี
อ่ะ
เล่นมือ มือ
เล่นมือเล่นมือเล่นมือขาวๆไหม
เล่นมือขาวๆเลยลูกนี่นี่มือขาวๆนี่มือไหนมือไหน เอามือขาวๆไหน เมื่อกี้เหมือนเคิร์มจะหลับนะ
ชอบชอบ ชอบเลยชอบเลยชอบ จักรจี้จักรจี้ เอาดูดนิ้วทำไม
โอ้โอ้นั่นนั่นนั่นอะไรอึ๊บอึ๊บเดี๋ยวพี่พี่ดูแขนพี่ดูแขนเฮ้ยคุยกับใครลูกพี่ดูแรงเยอะมากอ่ะตึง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 ไม่ได้เดี๋ยวแขนหลุดเอ้ย
มันเขี้ยวแล้ว
อะตึงตึงตึง
เดี๋ยวต้องมีผี
อะดิวดิวยังไงลูกยังไง เหมือนหิวนมอ่ะ
ไม่หิวแม่กำลังกิน
ยังไงใช่อย่าดุสิดุแล้วดุดุพี่บีเลยพี่บีมจะถ่ายเลยนักหนาเนี่ยฮะเออเออเออพี่บีบอกพี่บีถ่ายเลยนักหนาพี่บีเอเอหายใจดังอะเออเอโอ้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 แม่แม่ยังไงแม่ยังไงแม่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 มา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 มันไม่ต้องไปบ๊อบไปพูดภาษาอะไรโอ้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 ไม่เอาไม่ไม่ไม่เอาโอ้โอ้โอ้ขอโทษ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 พอแล้วพอแล้วพอแล้วลูกร้องพอแล้ว
เยี่ยมแล้ว
เอออืมโอ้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 มองพี่บีใช่ไหมพี่บีโมโหใช่ไหมถ่ายอะไรนักหนาเนี่ยถ่ายอะไรนักหนาจะถ่ายอะไร
ดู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 ตัวนี้นี่เซนต้า
โอ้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 อืมโอ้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 